พี่หน่องก็มากับน้องฮิโรโนะนะคะพี่หน่องก็มีทั้งน้องลาบูบูตัวโตนะคะซ้ายมือของพี่หน่องนะคะ ก็เป็นน้องมอลลี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นลาบูบูตัวแรกนะคะโอ้ตอนนี้ก็กำลังตื่นเต้นอยู่นะคะ ว่าจะได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันไม่คาดหวังนะคะ แต่ก็อยากได้สีชมพูนะแต่ก็อยากได้สีชมพูนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้สีอะไร ให้ดูนะ ให้ผู้ชมดูก่อน ทำไมทุกคนตาโตกันหมดเลย คนถ่ายก็ตาโต เย้ เย้ น้องเป็นมิ้ว เออซอยมิ้ว เพราะว่ามันก็หายากเหมือนกันเนอะ ตัวใหญ่นะคะ แล้วลองดูข้างหลังนะ แพ็คมาอย่างดีเลยนี่ นี่เรามาดูตัวนี้มั่งน้องมอลลี่ ว้าวว้าว เย้ มาแล้วค่ะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เรามาดูหน้าน้องกัน เย้ เย้อ่า น้องๆก็มาสวัสดีกับทุกคนแล้วนะคะ เย้